สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน Random นะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า อธิษฐานจนสุดใจ เมื่อไหร่เราจะเจอรักแท้กับชาวธาตุลมค่ะ เอาแล้วสิ เวลาที่เราไปอธิษฐานขอพรความรักเนาะ เราก็ปรารถนาให้เราได้สมหวังใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในเรื่องราวของชาวธาตุลมที่อธิษฐานเต็มที่แล้วความรักจะมาเมื่อไหร่คะ ชาวธาตุลมนะคะ ประกอบไปด้วยชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟัง Random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เน้นย้ำนะคะ อธิษฐานจนสุดใจเชื่อว่าจะเจอรักแท้ เราไปดูพลังงานแรงอธิษฐานของคุณก่อนนะคะ คุณอยากเจอรักแท้หรือเปล่า ขอดูพลังงานหน่อยนะ หรือว่าสิ้นหวังในรักแล้วคะ ขอดูหัวใจคุณหน่อยนะ และใครเคยไปขอพรความรักมาบ้างหรือเปล่าคะ เคยขอพรกันมาบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะ ว่าคุณได้ขอพรอะไรมาบ้างแล้วหรือยัง ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะ อุ้ย ทำไมเป็นราชินีดาบเอ่ย ตอนนี้นะคะ คุณน่าจะเขาเรียกว่าอาจจะจบความสัมพันธ์ในอดีตแล้ว บางคนก็จบไปนานแล้ว บางคนก็อาจจะเพิ่งจบ แต่ความรู้สึกของคุณมันเหมือนเข็ดน่ะ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากนับหนึ่ง ไม่อยากเริ่มต้น ไม่อยากมีความรัก พอมีความรักแล้ว มันมักจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ในการที่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่าพอเราไปด้วยกันไม่ได้อะคุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงเลยเนาะในการที่จะฟื้นฟูหัวใจตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นต้องพูดแบบนี้ค่ะ คุณมีพลังงานที่กำลังจะกลับมาฟื้นกลับมาเป็นตัวเองที่มีความเชื่อมั่นในความรักอีกครั้ง นั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะรับทั้งความสุขแล้วก็รับทั้งความไม่สมหวังในบางกรณีนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คนสองคนโคจรมาเจอกัน ต่างคนต่างการเลี้ยงดูต่างที่มาย่อมมี บางสิ่งบางอย่างที่เราปรับได้กับไม่สามารถปรับได้นะคะ คุณกำลัง อยากมีความรักเนาะ แต่คุณก็กังวลใจ มันไม่ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ แต่มันรู้สึกเป็นพลังงานว่าเมื่อมีรักแล้วมันจะ รักแล้วก็อยากเจอคนที่ใช่ อยากดูแลกันไปนะคะ เป็นพลังงานของความคาดหวัง ขอดูพลังงานหัวใจ The Sun คุณชอบชีวิตโสดแล้วเหรอคะ เหมือนพลังงานของคุณน่ะกำลังมีปฏิกิริยากับตัวเองว่าโสดก็ดีเหมือนกันเนาะ โสดก็ไม่ทุกข์เนาะ โสดแล้วก็มีพลังงานบวกที่ดี อยากทำอะไรได้ทำ อยากมีความสุขก็อยากมี ก็อยากไปไหนก็อยากทำอะไรก็มีความสุขไปเลย พลังงานของคุณเป็นพลังงานของความสุขกำลังพอดีในเส้นของความโสดนะกำลังรู้สึกพอดีพอดีแบบเนี้ย ถ้ามีคนก้าวเข้ามาในชีวิตเนี่ย ก็อยากจะแค่คุยคุยเพื่อความสบายใจ อยากได้กัลยาณมิตร อยากได้เพื่อนที่ไปเที่ยวหรือว่าชอบอะไรเหมือนกันมากกว่าด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าพลังงานของคุณอาจจะเป็นความต้องการแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดใจหน่อยนะคะ บรรทัดที่2นะคะจะเป็นความรู้สึกของคุณนะคะขอดูหน่อยคุณเคยอธิษฐานแล้วหรือยังสิ่งนี้เรื่องราวเหล่านี้อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะคุณอาจจะเพียงผ่านเข้ามาฟังเพื่อความสบายใจฟังเพื่อความสุขแต่บางคนเนี่ยตรงตลอดทั้งคลิปบางคนบางช่วงบางตอนที่เป็นปริศนาก็ได้รับการปลดล็อกใน Random นี้เหมือนกันดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางค่ะสิ่งดีๆรับไว้ปรับใช้เนาะอะไรที่มันไม่ใช่ก็วางเอาไว้ตรงนี้เหมือนเคยค่ะถ้าอย่านำการพยากรณ์เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวถ้าเอาคำพยากรณ์ดวงรวมเนี่ยเป็นเกณฑ์ตัดสินเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพรวมด้วยนะ ดูจากพลังงานที่เปิดขึ้นมา6ใบนะคะณเวลานี้ต้องพูดแบบนี้ค่ะพลังงานของคุณเนี่ยมันมีความเชื่อมั่นในความเป็นเนื้อคู่มาแล้วคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของการฉันมองคนคนนั้นว่าเป็นเนื้อคู่แน่นอนเป็นคู่ที่ใช่แน่นอนสุดท้ายมันจบไปละมันต่างคนต่างเดินทีนี้พอจะมีรักครั้งใหม่คุณก็เลยไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณหรือเปล่านะคะคุณมีความกังวลใจแล้วคุณก็อยากจะคบใครเป็นคนๆไปทีเนี้ยถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มกับใครแนะนำว่าก่อนอื่นที่จะไปขอพรความรักอะค่ะก่อนที่จะไปขอปรับตัวเองก่อนปรับอุณหภูมิปรับมุมมองปรับความคิดในเรื่องของความรักก่อน ไม่งั้นหัวใจของคุณจะไม่พร้อมเปิดรับกับความรู้สึกกับความรักครั้งใหม่อันนี้แนะนำให้ปรับที่ตัวเองก่อนอันดับหนึ่งนะถ้าตามตำแหน่งดวงไพ่นะคะและก็2นะคะคุณ เมื่อปรับตำแหน่งหัวใจตัวเองได้แล้วปรับความรู้สึกตัวเองได้แล้ว2คุณจะต้องเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตกับคู่แท้เหมือนเดิมคุณต้องมีพลังงานในความเชื่อสิ่งเหล่านี้เพื่อดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าเนื้อคู่นะคะคุณต้องเชื่อเมื่อคุณเชื่อแล้วนะคะเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อคุณจูนตัวเองใหม่แล้วแล้วคุณก็เรื่องมีความเชื่อเรื่องของเนื้อคู่แล้วอันนี้ละค่ะคุณค่อยเปิดใจรับรัก และไป อธิษฐานขอพรอย่าไปขอพรที่เต็มไปด้วยพลังงานว่าจะได้หรอไม่ได้หรอกโอ๊ยได้มาไม่เห็นจะดีห้ามเด็ดขาดคุณจะต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้งเวลาที่คุณไปขอพรนะคะอ่ะเน้นย้ำนะ 1คุณจะต้องไปปรับจูนหัวใจตัวเองให้พร้อมรับรักครั้งใหม่ที่มันมีทั้งสุขและมันก็ต้องมีทั้งสุขน้อยสุขมากแล้วก็ทุกข์เนี่ยคุณไปปรับมุมมองเมื่อคุณรับได้แล้ว2คุณมาเชื่อมั่นในคำว่าเนื้อคู่และพรหมลิขิตอีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณเชื่อตรงนี้กอบกู้ความรู้สึกกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วคุณค่อยไปอธิษฐานขอพรความรักดวงของคุณนั้นแนะนำว่าให้ไปขอพรในช่วงเวลาที่ตะวันลับฟ้าคือ เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าท้องฟ้ายามราตรีให้ไปขอพรความรักนะคะและไปขอพรเสร็จแล้วเนาะเมื่อคุณขอพรเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยให้ใจของคุณไหลเพราะว่าตำแหน่งของหัวใจของคุณเนี่ยมันมีพลังงานของ King of Cup ก็คือราชาแห่งถ้วยดังนั้นคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีแต่คุณจะต้องไปทำเรื่องราวในชีวิตหัวใจของคุณก่อนความเชื่อของคุณก่อนไปขอพรแล้วคุณจะได้ค่ะทีนี้ถ้าถามว่าเมื่อคุณได้ความรักมาแล้วเนี่ยเกณฑ์อิทธิพลใดที่มีโอกาสเกิดขึ้นคุณมีไพ่ The Sun นะคะเมื่อคุณมีไพ่ The Sun นั่นคือคุณต้องเปิดใจแล้วโลกใบใหม่มันกำลังรอคอยคุณอยู่ ทีนี้คำว่าไพ่ The Sun นั่นคืออะไรคือคุณมีโอกาสที่จะมีความรักครั้งใหม่เมื่อคุณเริ่มที่จะมีชีวิตใหม่มีความเชื่อใหม่ๆและมีความสุขอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่อยากมีความรักคุณก็จะเป็นคนโสดที่มีความสุขในเวลานี้คุณอาจจะอยู่ในเวใดเวหนึ่งนะคะเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งทีนี้พลังงานอิทธิพลนะคะที่มีเกณฑ์ ก้าวเข้ามาในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะเป็นคนที่อยู่ในราศีมีน ราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะและเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมถุนตุลกุมด้วยดังนั้นทั้ง6ราศีเนี่ยอาจจะกำลังเข้ามาแล้วในเวลานี้ที่คุณมาเจอแรนดอมนี้หรืออาจกำลังจะเข้ามาในอนาคตดังนั้น ฟังไว้เป็นแนวทางและก็ฟังอย่างมีความเชื่อว่าเราจะต้องเจอ6ราศีมีอิทธิพลต่อดวงของคุณถ้าคุณผ่านมาเจอแรนดอมนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ถ้าแรนดอมเนี้ยผ่านไป หลายๆเดือนหลายๆปีก็ตามแล้วคุณเพิ่งมาเจอในครั้งแรกทำไมไม่เจอซะตั้งนานเก่าและแต่เชื่อไหมคุณจะได้คำตอบจากแรนดอมนี้แหละเป็นคำตอบในเวลาปัจจุบันของคุณเสมอเพราะว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้ฟัง แรนดอมเนี้ยโชคชะตาจึงพามาเจอนะคะและมีพลังงานของราศีบอกไปแล้วนะคะมีพลังงานของความเป็นนักษัตรด้วยนักษัตรในที่นี้คือคนที่เกิดปีกุลปีเถาะปีมะเมียระกามมะแม่ฉลูดังนั้นตรงราศีใช้ได้ตรงนักษัตรก็ถูกต้องตรงอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมดแต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นตรงทั้งสองราศีไม่ใช่ค่ะตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรถือว่าเป็นพลังงานที่ชัดเจนที่มีเกณฑ์ก้าวเข้ามาฐานตัวเลขค่ะมีพลังงานของเลข8แล้วก็มีพลังงานของเลข1อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรืออาจจะเป็นวันเกิดเขาหรือวันที่เขากับคุณได้เจอกันก็ได้นะคะมีพลังงานของวันที่1มีพลังงานของวันที่8มีพลังงานของคำว่าวันอาทิตย์มีพลังงานของคำว่าพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนด้วยนะคะและยังคงมีพลังงานที่เกี่ยวกับเดือนนะคะมีเดือนมกราเข้ามาเกี่ยวพันนะคะอาจจะเป็นเดือนเกิดของเขาหรือเดือนที่เขาเจอคุณก็ได้เดือนบอกรักก็ได้แล้วก็มีพลังงานของเดือนสิงหาคมเข้ามาเกี่ยวพัน ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ เมื่อเป็นวันเดือนปีเกิดของเขาหรือเป็นวันเดือนปีเกิดที่เขาเจอเราและไอ้ตัวเลข8กับตัวเลข1เนี่ยอาจจะสลับที่หรือประกบติดไปมาอยู่ใน4ตัวหลังทะเบียนรถเลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นที่พักอาศัยชั้นออฟฟิศนะคะแม้กระทั่งเลขพศ แต่ที่มันจะมีความเกี่ยวพันคุณกับเขาก็คืออาจจะเป็นจังหวะเลขอายุที่มันอาจจะไปสมพงษ์กับคุณด้วยคุณอาจจะเจอเขาตอนที่อายุคุณลงท้ายด้วยเลข8หรือลงท้ายด้วยเลข1หรือเป็นพศของคุณก็ได้นะคะอาจจะมีตัวเลขนี้คุณจะต้องถอดรหัสเมื่อคุณเจอเขาแล้วคุณลองดูซิว่าเลข8กับเลข1วนเวียนอยู่ในชีวิตเขาชีวิตเราตอนไหนอย่างไร มันจะมีพลังงานเกี่ยวพันกันด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อคุณได้พลังงานหมดและได้ทั้งราศีได้ทั้งนักษัตรได้ทั้งพลังงานฐานเลขและเราไปดูเส้นทางความรักของคุณนะคะอย่าลืมนะเน้นย้ำนะคะ 1. เชื่อมั่นในใจตัวเองฟื้นฟูเยียวยาหัวใจ 2. นะคะศรัทธาในความรักอีกครั้งอย่างหมดใจ และ 3. ไปขอพรความรักค่ะนะคะ พลังงานนี้นะคะคุณมีเกณฑ์พบเจอเขาจริงๆแล้วคุณเจอคนโสดนะเขาก็สิ้นสุดความสัมพันธ์มาอย่างเด็ดขาดตัวคุณก็สิ้นสุดความรักมาอย่างชัดเจนต่างคนต่างเป็นคนโสดที่โคจรมาพบเจอกันในโลกออนไลน์ ทีนี้การที่เจอในโลกออนไลน์เนี่ยมันอาจจะเป็นเว็บหาคู่นะคะหรืออาจจะเป็นการเจอกันผ่านโลกโซเชียลการเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนใดๆก็ตามที่ผ่านโลกโซเชียลมีโอกาสเป็นรักเก่าไหมไม่น่าจะเป็นรักเก่าแล้วนะคะเพราะว่าพลังงานของรักเก่ามันจบไปแล้วมันเป็นพลังงานของเลขคู่ก็คือเป็นพลังงานของคู่รักคนใหม่แล้ว เพราะคุณได้ตัดสัมพันธ์กับรักเก่าต่อให้คุณคอยเนี่ยพลังงานของคุณน่าจะเป็นคนใหม่นะคะและมาเจอคนที่หัวอกเดียวกันคือความรักไม่สมหวังทั้งคู่ พังใจใจพังไปหมดนะคะหรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ มีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีนะคะเขาก็ขอพรมาคุณก็ขอพรไปแล้วโลกก็จับคุณทั้งคู่เนี่ย มาผูกสัมพันธ์กันมันเป็นพลังงานที่แปลกค่ะเพราะว่าตัวเขาก็ได้พลังงานของไพ่ พรหมลิขิตตัวคุณก็ได้พลังงานของคู่ลิขิต เขาเรียกกรรมลิขิตก็คือมันเขาเรียกว่าคนเราเวลาที่เจอกันเนี่ยมันมีทั้งความสุขมันมีทั้งการปรับตัวแล้วก็มีทั้งความทุกข์นะคะเราก็จะเขาเรียกว่าพอหมดกรรมสัมพันธ์เราก็สิ้นสุดกันไปก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งแชร์ต่างคนก็ต่างไปมีครอบครัวใหม่นะคะเอาไว้จะพูดเรื่องเนื้อคู่ให้ฟัง ทีเนี้ยเรามาบอกแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณน่ะจะเจอกันในฐานคู่ฐานของพลังงานของคู่ที่มีเกณฑ์สัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ตามภพชาติถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องนี้ดังนั้นต่อให้อยู่คนละทิศทางคนละจังหวัดคนละแดนไกลคนละด้านฟ้า ต่อให้ไกลแค่ไหนคุณทั้งคู่ก็ต้องเจอโลกโซเชียลมันจึงมาผูกสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะอ่ะทีนี้ขออนุญาตไปต่อใครดูดวงอยู่จะได้ยินเสียงฝนตกนะคะ มาดูต่อนะคะว่ารักครั้งนี้จะไปในทิศทางไหนเราเปลี่ยนพลังงานไพ่กันหน่อยดีกว่าเนาะนะคะจะได้มีความแตกต่างนะคะขออนุญาตไม่เก็บหน้ากองแล้วกันขออนุญาตเปิดให้มันแบบว่า เยอะๆไปหน่อยนะคะอ่ะ รักครั้งนี้ถือว่าเป็นคู่แท้ไหมโอ้ The Star ค่ะฟ้าสร้างฟ้าส่งมาจากแรงอธิษฐานจากการขอพรดังนั้นใครเจอ random นี้โชคดีตรงที่ว่าลองขอพรดูค่ะสถานที่บอกแล้วกลางคืนดีที่สุดในการขอพรความรักของคุณนะคะสถานที่ตามที่เขามีความเชื่อเรื่องของความรักได้เลยโอ้ The Sun มาแล้วค่ะ The Sun ซ้ำอีกแล้วนะคะในตำแหน่งของใจคุณก็ The Sun นะคะรอบนี้ฟ้าประทานพรฟ้าสร้างฟ้าผูกสัมพันธ์ให้ The Star นะคะเทพธิดาผูกสัมพันธ์ให้เทพเทวาที่คุณไปขอพรจัดการคู่ของคุณเป็น The Sun เป็นความรักที่เกิดใหม่ทั้งคู่ได้มาพบเจอความรักมันเป็นเรื่องราวที่จะได้ผูกสัมพันธ์กันค่ะ King of Cup King of Cup ซ้ำเดิมอีกแล้วในตำแหน่งนี้นะคะถือว่าเป็นพลังงานไพ่ยืนยันถึง2รอบ The Sun 2รอบนะคะแล้วก็มีไพ่ King of Cup 2รอบในตำแหน่งของดวงความรักถ้าซ้ำแบบนี้มีความชัดเจนว่าคุณจะได้เจอคู่ใหม่ คนใหม่ที่ไม่ใช่คนเดิมโดยเด็ดขาดไปเลยแล้วกันได้เป็นความรักครั้งใหม่และเป็นความรักที่ เรียนรู้กันอย่างมีความอบอุ่นใจด้วยนะคะดีใจมากๆเลยดีใจขอดูพลังงานเดือนวันเดือนปีในการพบเจอหน่อยนะคะแนะนำว่าหลังจากขอพรความรักปล่อยใจไหลปล่อยใจสบายๆนะ เกณฑ์ความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นอยู่ใน พลังงานที่อยู่ในช่วงจังหวะจากนี้ไป9เดือนจากนี้ไป9เดือนนะคะ เร็วถ้าเจอแล้วก็คือเจอแล้ว ก็ไม่ต้องไปนับแต่ถ้ายังไม่ได้เจอแค่พูดคุยหรือว่าได้สื่อสารกันหรือว่ากำลังจะก้าวเข้ามาอยู่ในพลังงาน9เดือนให้คุณจะได้เจอเขาแสดงว่าดวงความรักที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่จากแรงอธิษฐานหลังจากที่คุณไปอธิษฐานขอพรนะไม่ใช่หลังจากชมคลิปนี้นะหลังจากที่คุณไปขอพรให้เรียบร้อยเดือนที่คุณขอพรเราไม่นับหนึ่งเราถือว่าเราเป็นครั้งแรกนะคะรีเซ็ตไปก่อนเดือนต่อไปนับเป็นหนึ่งค่ะหลังจากการขอพรไม่เกิน9เดือนจะได้พบเกณฑ์ความรักค่ะก็หวังว่าฟ้าจะประทานพรให้อย่างที่คุณปรารถนาขอให้เหมาะสมขอเท่าที่ดวงเราพอเหมาะพอสมนะคะอย่าขอแบบก้าวกระโดดมากการที่บางครั้งคุณไม่ได้เพราะคุณอาจจะขอแบบก้าวกระโดดและเวลาก้าวกระโดดในที่นี้คือ เราอยู่ประมาณนี้ไม่มีวันเราจะได้เจอเศรษฐีต่างประเทศหรอก แบบว่าเศรษฐีหรือว่าอคันตุกะอะไรอย่างเงี้ยขอให้มันพอเหมาะพอดีพอสม นะคะเอาตามความพอสมและอย่าฟุ้งซ่านและอย่าทำเป็นเล่นถ้ารู้สึกว่าเราอาจจะสับสนในการอธิษฐานแนะนำให้เขียนไปเลยค่ะ นะคะหัวข้อใหญ่ๆเขียนไปเลยแล้วไปขอพรค่ะนะคะก็จะได้อาจจะได้ตามเกณฑ์นี้คุณไปฟุ้งซ่านคุณไปสับสนจิตคุณไปกระสับกระส่ายตรงนั้นมองว่าไม่นิ่งพอไม่นิ่งพลังงานมันไม่เกิดนะคะทุกอย่างต้องมีสมาธิทุกอย่างต้องใช้ แรงในการอธิษฐานก็ถึงได้บอกแรงอธิษฐานมันจะต้องหนักแน่นแล้วก็ส่งตรงส่งถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้เข้าใจนะอุตส่าห์บอกแล้วนะไปได้เลยนะคะหลังจากที่ไปขอพรนับไป9เดือนนะคะ ก็จะเจอความรักที่ดีนะ ลักษณะของเขาเป็นอย่างไร อย่างที่บอกค่ะจิตใจคือผ่านการกระบวนการช้ำรักมาคุณได้เจอคนโสดเนาะ เป็นคนที่สมถะนะคะเป็นคนสมถะเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆเป็นคนใจดีคนที่คุณจะได้เจอหนึ่งเขาใจดี และเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนนะคะเป็นคนสมถะพื้นฐานองค์ความรู้ดีมากๆและเป็นคนที่บางครั้งชอบทำอะไรคนเดียวมีโลกส่วนตัวสูงและเป็นคนที่คุณอาจจะเข้าใจเขายากแต่เขาจะเข้าใจคุณเขาจะมองคุณได้ทะลุปลุกโปร่งเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งฐานของ พื้นฐานองค์ประกอบของเขาสูงนะไม่ว่าจะเป็นคิงถ้วยหรือเป็นไพ่ Hermit ก็คือในตำแหน่งของความอย่างรู้ของเขาเนี่ยเขาก็มีเยอะด้วยนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คนที่ใช้องค์ความรู้หรือว่าเป็นหัวหน้างานนะคะเป็นเจ้าของกิจการที่มีพื้นฐานองค์ความรู้ที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วสามารถให้คำแนะนำผู้อื่นได้ถือว่าแล้วเป็นคนที่คนอื่นนับหน้าถือตาด้วยก็ถือว่าเป็นพลังงานความรักที่ดีค่ะ มาคุยกับโชคชะตากันหน่อยนะ โชคชะตาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะชาวธาตุลมนะขอพลังงานโชคชะตาบอกหน่อยค่ะ สิ่งนี้คุณกำลังจะได้เจอในอนาคตเห็นลูกโลกไหมคะคุณจะได้เจอในอนาคตและความรักของคุณครั้งนี้จงเปิดใจให้เป็นเสรีเปิดใจเปิดกว้างและเปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะอาจจะมีความรักที่เข้ามาหลายหลายทิศหลายทางเป็นออนไลน์แล้วอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนชอบคนไทยแต่ก็อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาในเกณฑ์นี้ด้วยดังนั้นขอให้เป็นไปตามใจปรารถนาแล้วกันขอให้มีคนก้าวเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะคะโชคชะตาบอกแบบนี้ใบที่2ค่ะคุณจะมีเข้ามาให้คุณเลือกนะคะดังนั้นมันจะมีเกณฑ์ว่าคุณจะเนื้อหอมนะนี่คือ3ตำแหน่งของโชคชะตาเนื้อหอมแล้วก็จะมีพลังงานของ การเป็นผู้เลือกเนาะคุณก็จะได้พูดคุยทำความรู้จักกับคนหลายคนอยู่นะคะและสุดท้ายมีหนึ่งเดียวในใจของคุณที่เสมอต้นเสมอปลายและเป็นหนึ่งเดียวที่คุณจะเลือกคุณก็จะเลือกเขามาเพียง เขาเรียกคุณไม่ได้มองแค่ความรักอย่างเดียวคุณมองถึง หน้าที่การงานความเป็นอยู่ที่เราสามารถที่จะ อยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่มาลำบากลำบนหรือว่ามาเกาะมาอะไรต่างคนต่างมาช่วยเกื้อกูลสนับสนุนให้ความรักมันดีขึ้นอุปถัมภ์กันและกันนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์เลือก ถือว่าดีนะคะแล้วก็ถ้าคุณเจอแล้วนะคะความในใจของเขาที่อยากจะบอกกับคุณคือ9ถ้วยเขารักคุณค่ะ นี่ถ้าคุณเจอแล้วนะคะความในใจของเขาคือเขารักคุณค่ะไพ่สวยงามมากๆนะคะณวันนี้น่าจะเป็นช่วงความรักที่ดีถ้าคุณเจอแล้วแต่ถ้าในอนาคตมันจะเป็นความรักที่ลงตัวมากๆค่ะดีใจด้วยกับความรักที่เจอกับความรัก เจอคนที่รู้ใจและเจอคนที่ถนอมหัวใจคุณนะคะขอให้คุณมีความเชื่อเรื่องเนื้อคู่นะคะอย่าลืมทำ3สิ่งค่ะฟื้นฟูหัวใจ เชื่อมั่นและศรัทธาในรักแล้วไปขอพรความรักนะคะจะสำลิดผลค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะหวังว่าแรนดอมนี้จะทำให้คุณมีความสุข ปลดล็อกในใจแล้วก็อาจจะได้มีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งกับความรักครั้งใหม่นะเป็นกำลังใจให้ค่ะหวังว่าจะมีเป็นประโยชน์นะคะสามารถสนับสนุนกระปุ่ม Super Thanks หรือว่าครูคำอธิบายใต้คลิปเป็นการแบ่งปันหรือว่าจะแชร์ออกไปนะคะเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันการกดปุ่ม Super Thanks หรือแม้กระทั่งการแชร์ขอบคุณค่ะ